เกิดอะไรขึ้นกับ Wall Street ครับเนี่ย คือเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยส่งสัญญาณเตือนภัยสีแดงแจ๋เลยทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยใจหายใจคว่ำกันเป็นแถวๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ มันเป็นคำถามที่แปลกมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันคือหัวท้ายของปัญหาทั้งหมดเลยครับ ในโลกการเงินณวินาทีนี้เนี่ย ข่าวดีดันกลายเป็นข่าวร้ายไปซะอย่างนั้น และมันกำลังเขย่าตลาดอย่างรุนแรงสุดๆเลยครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องกันเลยดีกว่า กับปรากฏการณ์ที่แบบโคตรจะแปลกที่เกิดขึ้นกับหุ้นตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ เอ็ม เอ ที ครับ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการชิปเลยนะ ซึ่งเรื่องของหุ้นตัวนี้แหละครับที่ทำให้ทุกคนต้องหันมาตั้งคำถามกันหมดเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เป๊ะๆเลยครับ คือ เอ เอ็ม ที เนี่ยประกาศผลประกอบการออกมา ดีกว่าที่คาดไว้ทุกอย่างเลยนะ ทั้งกำไร ทั้งรายได้ แถมคาดการณ์ข้างหน้าก็ยังดีอีก คือดีหมด ปกติเจอแบบนี้หุ้นต้องพุ่งใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย มันกลับดิ่งลงซะงั้น นี่แหละครับคือธงแดง หรือที่เขาเรียกว่า red flag ผืนใหญ่เบ้อเร่อเลย ที่กำลังบอกเราว่า เฮ้ย บรรยากาศในตลาดตอนนี้นี่มันไม่ปกติเอาซะเลยนะ แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่ที่หุ้น เอ เอ็ม เอ ที ตัวเดียวนะครับ ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่จิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นเดียว ของภาพที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะ ภาพของหายนะครั้งใหญ่เลยครับ ที่มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน มาดูตัวเลขความเสียหายกันชัด ๆ เลยนะครับ ดาวโจนส์ลบไปเกือบ แปดร้อย จุด ในวันเดียวนะครับโห ถือว่าเป็นการดิ่งลงที่หนักหน่วงที่สุดในรอบหลายเดือนเลยทีเดียว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ไม่ต่างกันเลยครับ ร่วงลงไปอีกร้อยกว่าจุด ภาพมันเลยยิ่งชัดขึ้นไปอีกว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่หุ้นกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งแล้วล่ะ แต่มันคือแรงเทขายที่กระจายไปทั่ว ทั่วทั้งตลาดเลยครับ แต่ที่โดนจัดหนักที่สุดเลยนะ คือ NASDAQ ครับ ศูนย์รวมของหุ้นเทคโนโลยี ดิ่งลงไป ห้าร้อย กว่าจุด มันเลยเป็นการตอกย้ำแบบชัดๆ เลยว่า นี่แหละครับ คือหายนะของหุ้นกลุ่มเทคของจริง พอเรามาดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โห ภาพชัดเลย ดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ว่าหนักเลยนะ แต่ดู NASDAQ สิครับ ลบไป สอง จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ศูนย์กลางของพายุลูกนี้มันอยู่ที่ภาคเทคโนโลยีนี่แหละครับ โอเค คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ตลาดมันพังได้ขนาดนี้คำตอบเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ผลประกอบการของบริษัทไหนเลยนะครับ แต่มันคือวิกฤตความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ที่มีต่อธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่าเฟด คือสิ่งที่ตลาดกำลังกลัวสุดๆ ตอนนี้ เขาเรียกกันว่า data blindness ครับ แปลตรงตัวก็คือภาวะตาบอดทางข้อมูล ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เฟดกำลังจะตัดสินใจเรื่องที่โคตรจะสำคัญ โดยที่ไม่มีข้อมูลสำคัญอะไรอยู่ในมือเลย ลองนึกภาพคนขับรถที่โดนปิดตาดูสิครับ น่ากลัวขนาดไหน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ตลาดกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ แล้วเรื่องนี้มันย้อนแย้งแบบสุดๆเลยครับ คือไอ้ข่าวดีที่ว่า government shutdown มันจบลงแล้วเนี่ยนะ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวร้ายไปซะงั้นทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการที่หน่วยงานรัฐปิดไปนานถึง สี่สิบสาม วัน มันทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุด สอง ตัว คือเงินเฟ้อกับการจ้างงานของเดือนตุลาคม มันไม่มีครับ มันหายไปเลย ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือเฟดต้องเข้าประชุมครั้งหน้าแบบตาบอดสนิท แล้วพอตาบอดเขาจะกล้าเสี่ยงลดดอกเบี้ยไหมครับ ก็ไม่กล้าแน่นอน เอาละ แล้วไอ้ภาวะตาบอดทางข้อมูลที่ว่าเนี่ย มันไปทำลายความหวังที่ใหญ่ที่สุดของตลาด ซึ่งก็คือเรื่องการลดดอกเบี้ยได้ยังไง มาดูกันครับ ผลกระทบของมันเนี่ยทั้งรุนแรงแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับ คือดูสิครับ แค่สัปดาห์ที่แล้วเองนะ ตลาดยังมั่นใจตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ว่าจะได้เห็นเฟดลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคม แต่พอเกิดวิกฤตข้อมูลนี้ขึ้นปุ๊บ ความหวังที่ว่าเนี่ยดิ่งฮวบลงมาเหลือแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง คือหายไปเกือบครึ่งในพริบตาเดียว เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆ ของการเทขายแบบถล่มทลายครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเสาหลักที่เคยค้ำจูนความเชื่อมั่นของตลาดมาตลอด นั่นก็คือความหวังที่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยมันได้ถูกกระชากออกไปแล้ว มันพังทลายลงมา ตลาดก็เลยต้องรีบปรับตัวครั้งใหญ่ เพื่อรับความจริงอันโหดร้ายนี่แหละครับ พอเรื่องราวมันดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทุกสายตาของคนทั้งโลกเลยนะครับก็เลยพุ่งเป้าไปที่เหตุการณ์สำคัญมากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะเป็นวันพิพากษาของตลาดเลยก็ได้ ใช่แล้วครับ ช่วงเวลาตัดสินชะตาก็คือคืนนี้เลยสองทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรา จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆออกมา ซึ่งตัวเลขนี้แหละครับที่อาจจะพลิกทิศทางของตลาดไปเลยก็ได้ ก็ในเมื่อข้อมูลตัวหลักๆ อย่างเงินเฟ้อกับการจ้างงานมันหายไปใช่ไหมครับ ทีนี้น้ำหนักทั้งหมดความหวังทั้งหมดของตลาด มันก็เลยถูกเทมาที่ข้อมูล สอง ตัวนี้แทน นั่นก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ที่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนตัวแทนของเงินเฟ้อไปแล้ว กับอีกตัวก็คือยอดค้าปลีก ที่จะบอกเราได้ว่า เอ๊ะคนยังจับจ่ายใช้สอยกันดีอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคืนนี้มันเลยมีแค่ สอง ทางเลือกเท่านั้นแหละครับ ถ้าตัวเลขออกมาร้อนแรง คือสูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ อันนี้จบเลยครับ ความหวังเรื่องลดดอกเบี้ย คือดับสนิท แล้วตลาดก็พร้อมที่จะดิ่งลงต่อได้เลย แต่ถ้ามันออกมาอีกทางหนึ่งคือตัวเลขมันเย็นลงหรือต่ำกว่าที่คาด อันนี้แหละครับ จะเหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย มันจะไปชุบชีวิตความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยขึ้นมาใหม่ แล้วก็อาจจะทำให้ตลาดดีดกลับอย่างรุนแรงได้เหมือนกัน มันก็เลยมาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับว่า ในวันที่เฟดซึ่งเปรียบเสมือนผู้คุมเกมกำลังตาบอดอยู่เนี่ย แล้วใครกันแน่ที่กำลังขับเคลื่อนตลาดอยู่ตอนนี้ จะเป็นอารมณ์ความกลัวของนักลงทุนล้วนๆ หรือจะเป็นข้อมูลตัวเลขเพียงหยิบมือที่เหลืออยู่ คืนนี้แหละครับ เราจะได้รู้คำตอบกัน
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน